มังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ในตอนที่ 81 การปลุกสัญชาตญาณของชาวไซย่าในตัวของโกคูให้ตื่นขึ้น สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Dragon Ball Super ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นตัวเต็มของมังงะ Dragon Ball Super ในตอนที่ 81 นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้เต็มๆเลยนะครับว่าเนื้อหาเป็นอย่างไรกันบ้าง ส่วนภาพนั้นนะครับก็จะมีภาพบางส่วนนะครับที่อาจจะไม่ตรงกับเนื้อหาแต่ว่ารับประกันได้เลยว่าสนุกแน่นอน ก็เดี๋ยวรอในการรับชมได้เลยนะครับสาเหตุที่ภาพไม่ตรง เนื่องจากว่านะครับก็อย่างที่เรารู้กันดีเนาะว่าเนื้อหาตรงนี้นะครับเป็นภาคใหม่นะครับก็คือบางภาพเนี่ยมันยังน้อยอยู่นะครับก็ดูรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงได้เลย และใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้น หากกดแล้วก็ไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันต่อเลย ก็สำหรับมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ในตอนที่ 81 นี้นะครับต้องบอกก่อนแล้วกันเนาะว่ากลับมาสนุกอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่จืดจางกันไปนะครับประมาณ 1-2 ตอนที่แล้วโดยเริ่มตอนมาของมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ในตอนที่ 81 นะครับก็จะเป็นเอเรกนะครับปรากฏตัวขึ้นอยู่เบื้องหลังของเจ้าแก๊สและอยู่ดีๆนะครับเจ้าแก๊สเหมือนมันใช้พลังบางสิ่งบางอย่าง เพื่อจะจัดการโกคูกับเบจิต้าที่บาดเจ็บอย่างหนักในตอนนี้ โดยโกคูรู้สึกได้ทันทีแหละครับว่าอยู่ดีๆร่างกายของเขานั้นนะครับรู้สึกหนักอึ้งนะครับหลังจากที่โดนเจ้าแก๊สนั้นทำบางสิ่งบางอย่างนะครับให้ร่างกายของเขานั้นหนักอึ้งเกินนะครับเหมือนกับคนไม่มีแรงแล้วในตอนนี้ ส่วนเบจิต้านะครับเขารู้ได้ทันทีแหละครับว่าเจ้าแก๊สนั้นนะครับน่าจะใช้พลังหรือเป็นคาถาบางสิ่งบางอย่างนะครับทำให้พวกเขานั้นนะครับร่างกายหนักอึ้งขนาดนี้ ตัดไปที่เอเรกนะครับเขารีบมาหาเจ้าแก๊สนะครับและบอกแก๊สว่าให้รีบเผด็จศึกการต่อสู้นี้ซะ แต่ทันใดนั้นเองกราโนล่านะครับเมื่อเห็นการปรากฏตัวขึ้นของเอเรกนะครับจึงพุ่งไปด้านหลังของเอเรกเพื่อจะจัดการเอเรกแต่แก๊สนั้นได้ช่วยเหลือเอเรกไว้ได้ทันเวลาพอดีนะครับโดยจะเป็นวิชาบางสิ่งบางอย่างของเอเรกนะครับโดยทำการเคลื่อนย้ายนะครับกราโนล่าเนี่ยไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยกราโนล่ากำลังจะต่อยเอเรกใช่ไหมเจ้าแก๊สนะครับจึงใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตานี่แหละก็คือเคลื่อนย้ายเป็นกราโนล่านะครับให้หายไปจากตรงนั้นนะครับกราโนล่าก็เลยต่อยวืดไปเอเรกนะครับก็เลยพูดจาต่อว่ากราโนล่าแหละครับว่าไม่เคยมีใครสอนแกเลยหรือไงว่าแกนั้นเนี่ยไม่ควรจะหันหมัดมาต่อยผู้ว่าจ้างแกสิแต่กราโนล่านะครับก็ไม่สนใจนะครับรีบพุ่งไปจะต่อยนะครับในตัวของเอเรกอีกครั้งหนึ่งไอ้เจ้าฆาตกรแกฆ่าแม่ของฉันเอเรกนะครับก็พูดจายั่วยุกราโนล่าต่อนะครับเลยบอกเลยแหละครับว่าถ้าให้ฉันเนี่ยพูดตรงๆการที่แกนั้นเนี่ยยังมีชีวิตรอดอยู่ตรงนี้ได้ เป็นเพราะว่าการตัดสินใจของฉันไม่ใช่หรือไง แต่กราโนล่านั้นนะครับเมื่อได้ฟังคำนั้นไปยิ่งโกรธมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็บอกเลยแหละครับว่าแต่แม่ของฉันเนี่ยไม่รอดไง และชาวดาวดวงนี้ก็ไม่มีใครสมควรที่จะต้องตายทั้งนั้น และกราโนล่านะครับพยายามรวบรวมพลังไว้ที่นิ้วของตนเองนะครับเพื่อจะยิงพลังนี้นะครับใส่เจ้าเอเรกเพื่อทำการแก้แค้นเอเรกนะครับก็เลยตอบโต้กลับใส่กราโนล่าในทันที แล้วทำไมแกไม่คิดบ้างล่ะการที่แกนั้นมีชีวิตรอดมาได้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าฉัน และแกเนี่ยจงจำใส่กะโหลกบางๆของแกเอาไว้ละกัน การที่แกนั้นยังรอดได้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าฉันทั้งที่ฉันนั้นสามารถตัดสินใจจะฆ่าแกตอนไหนก็ยังได้ แม้ว่าฉันจะตัดสินใจในการจะฆ่าแกในตอนนี้ โดยกราโนล่านะครับที่กำลังยิงพลังใส่เอเร็กนะครับปรากฏว่าเจ้าแกนนั้นได้มาขัดขวางเอาไว้นะครับโดยการเตะเข้าไปนะครับที่แขนของกาโนล่านะครับเล่นเอาแขนของกาโนล่านั้นหักลงไปเลย อีกทั้งกาโนล่านะครับก็ถูกเจ้าแก๊สนั้นนะครับจิ้มไปที่ดวงตาทั้งสองข้างนะครับเล่นเอาดวงตาของกาโนล่าทั้งสองข้างในตอนนี้เนี่ยน่าจะบอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงทำให้ร่างของกาโนล่าในตอนนี้นะครับก็คือถูกเจ้าเอเร็กนั้นจับตัวเอาไว้ อีกทั้งเอเร็กนั้นนะครับก็พร้อมจะปลิดชีวิตกาโนล่านะครับโดยเอาปืนจี้ที่หลังของกาโนล่าเอเร็กนะครับก็พูดจากวนตีนกาโนล่าต่อฉันเนี่ยต้องขอบคุณแกจริงๆเลยที่แกนั้นเนี่ยทำงานให้ฉันมาโดยตลอดแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยแกเนี่ยสมควรจะตายได้แล้วตายเหมือนกับแม่แกที่แกตายยังไงล่ะแล้วเจอกันใหม่นะเจ้ากาโนล่าและทันใดนั้นเองนะครับกาโนล่าก็ถูกทางด้านของเอเร็กนั้นนะครับยิงกระสุนปืนเข้าไปทะลุที่หลังของเขานะครับก็แน่นอนนะครับยิงจากหลังนะครับไปทะลุถึงหน้าท้องของกาโนล่านะครับก็คือหนักหนาแน่นอนเล่นเอาคนที่อยู่ตรงนั้นต่างตกตะลึงเลยเลยครับไม่ว่าจะเป็นโกคูเบจิต้าผู้เฒ่าบูไนโตะนะครับที่เห็นกาโนล่านั้นนะครับถูกฆ่าตายและร่างของเขานั้นนะครับก็ร่วงหล่นลงไปนะครับในแม่น้ำบริเวณนั้นเอริกนะครับเมื่อเห็นการตายของกราโนล่านะครับก็เลยพูดจาเยาะเย้ยต่อเป็นเวลาที่ยาวนานเลยนะว่าแต่ว่าแกติดใจอะไรหรือเปล่าที่ฉันเนี่ยเป็นคนจัดการเจ้านั่นแต่ก็ดูเหมือนว่าเจ้าแก๊สนะครับก็โอเคไม่เป็นอะไรนะครับขอแค่จัดการได้ก็เพียงพอแล้วตัดไปที่โกคูนะครับที่ร่างกายของเขานั้นยังหนักอึ้งอยู่นะครับก็คือจากการที่ถูกเจ้าแก๊สนั้นนะครับทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนี่แหละโกคูพยายามนะครับทำให้ร่างกายของตนเองนั้นสามารถขยับเขยื้อนเหมือนเดิมให้ได้แต่ทันใดนั้นเองนะครับเบจิต้านั้นได้ช่วยเหลือโกคูนะครับโดยการที่ยิงพลังบางสิ่งบางอย่างนะครับและทำให้โกคูนั้นสามารถขยับมาเหมือนเดิมได้ซึ่งก็มีการเฉลยแหละครับว่าเบจิต้านั้นมอบพลังนะครับให้กับโกคูนะครับเพื่อให้ไปต่อสู้ต่อนะครับโกคูก็เลยถามเบจิต้าแหละครับว่านายแน่ใจเหรอเนี่ยให้พลังแบบนี้กับฉันเบจิต้าก็เลยตอบกลับเลยแหละครับว่ามันก็ดีกว่าพวกเรานั้นตายคู่แล้วกันล่ะแกจงสู้กับมันให้ได้ละกันแกจงจัดการไอ้เจ้าสว่านนั้นซะเหตุการณ์ถูกตัดกลับไปนะครับที่แก๊สกำลังพูดคุยกับเอเรกอยู่โดยแก๊สบอกกับเอเรกแหละครับว่าเขานั้นรู้สึกแปลกๆนะครับกับพลังนักรบอันดับหนึ่งของจักรวาลที่เขานั้นได้รับมาก็ feel แบบว่าประมาณพลังนี้ที่เขาได้รับมานะครับมันมาจากการขอพรนะครับแต่ว่าใจจริงแล้วเขานั้นรู้สึกว่าเขาอยากได้รับพลังนี้มาจากการที่เขานั้นฝึกฝนจนแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าแต่แกก็บอกแหละครับว่าจากเหตุการณ์เมื่อตะกี้นี้นะครับที่ได้ต่อสู้เนี่ยกับกาโนร่าอะไรพวกนี้นะครับเขาก็เลยรู้เลยแหละครับว่าหากเขานั้นไม่ได้รับพลังพวกนี้เขานั้นก็คงจะแบบว่าสู้กับพวกกาโนล่าไม่ได้นะครับก็คือแบบว่ารู้สึกขอบคุณมากกว่าละกันที่มอบพลังความเป็นนักรบอันดับหนึ่งจักรวาลให้กับเขานะครับเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องมีพลังนี้เอเล็กนะครับก็เลยสั่งให้แก๊สนะครับรีบจัดการพวกนี้ซะนะครับเพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่จะต้องทำแล้วก็ตัดไปที่โกคูโดยตอนนี้โกคูนะครับก็ได้แปลงร่างของตนเองนะครับกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าบลูเพื่อจะต่อสู้กับเจ้าแก๊สโกคูไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเขารีบพุ่งไปด้วยความเร็ว สูงนะครับพยายามจะใช้เท้าของเขานะครับในการฟาดเข้าไปที่หัวของเจ้าแก๊สนะครับแต่ว่าเจ้าแก๊สนั้นใช้มือของเขานั้นสามารถปัดป้องนะครับการโจมตีของโกคูไว้ได้นะครับโกคูก็เลยเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับไปอยู่เบื้องหน้าของเจ้าแก๊สอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ดูเหมือนสีหน้าของเขานั้นจะโกรธสุดๆเลยส่วนเจ้าแก๊สนะครับก็ชมโกคูแหละครับที่สามารถหลุดพ้นนะครับจากคาถานะครับที่เขาทำให้โกคูนั้นตัวหนักอึ้งได้ส่วนโกคูนะครับที่ตอนนี้กำลังเผชิญหน้ากับแก๊สอยู่นะครับก็บอกเลยแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีเหตุผลเลยที่ฉันเนี่ยจะต่อสู้กับนายถ้าแบบนั้นเนี่ยนายเนี่ยก็ช่วยออกจากดาวดวงนี้ไปสักทีเถอะก็ feel ที่โกคูพูดเนี่ยเพราะว่าน่าจะพูดเพราะต้องการช่วยเหลือกาโนล่าแก๊สนะครับก็เลยบอกกับโกคูแหละครับว่าแต่ว่าแกเนี่ยไม่โกรธเลยเหรอที่เพื่อนของแกอย่างกาโนล่าเนี่ยต้องมาตายแบบนั้นโกคูนะครับเขาก็พูดไปตามตรงเลยแหละครับว่าใช่ฉันเนี่ยรู้สึกโกรธแต่ว่าความโกรธของฉันนั้นจะทำให้ทักษะความสามารถของฉันนั้นถดถอยลงไปซึ่งที่เขาหมายถึงนะครับก็หมายถึง Ultra Instinct ของโกคูนั่นแหละที่แบบว่าจะต้องใช้ความสงบในการใช้งานพลังนั้นตัดไปที่เอริกนะครับที่อยู่ด้านหลังของโกคูนะครับก็พูดจาแซะโกคูเลยครับว่าแกรู้หรือเปล่าการที่แกบอกให้ฉันเนี่ยออกไปจากที่นี่แต่ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของของที่นี่นะเว้ยและการที่แกขอร้องให้ไว้ชีวิตน่ะฉันเนี่ยคงทำให้แกไม่ได้หรอกเจ้าชาวไซย่าหลังจากนั้นนะครับเจ้าแก๊สก็เลยเริ่มการต่อสู้ใหม่นะครับโดยการเสกอาวุธมานะครับโดยจะเป็นแผ่นเหล็กนะครับแล้วก็มีปุ่มหนามเยอะๆนะครับเพื่อจะมาทับร่างของโกคูแต่โกคูนั้นก็สามารถหลบหลีกได้ทันแต่พอโกคูหลบได้แล้วนะครับไอแผ่นเหล็กนี้นะครับก็จะมีสร้างมาใหม่อีกนะครับโดยหนนี้เนี่ยจะมาประกบโกคูเป็นแซนด์วิชโกคูนะครับจึงใช้ร่างกายอันแข็งแกร่งของตนเองนั้นรั้งเอาไว้นะครับแล้วก็บินหนีขึ้นไปเหนือฟ้านะครับแต่ทีนี้เนี่ยแผ่นเหล็กมีมากมายเลยนะครับรอบทิศทางโดยจะโจมตีเข้าใส่โกคูนะครับโกคูเนี่ยก็ใช้ความสามารถความพลิ้วของเขาความแข็งแกร่งของเขานะครับทำลายแผ่นเหล็กนั้นได้ไปแทบจะทั้งหมดเลยหลังจากนั้นนะครับเจ้าแก๊สเห็นว่าเอ้ยไอ้นี่มันเก่งใช้ได้เลยนี่นาเลยเอานะครับพวกเศษปลักอักพังต่างๆของอาคารนะครับก็คือทำเป็นแบบว่าเสกให้ลอยได้และพุ่งเข้ามาโจมตีใส่โกคูนะครับโกคูของเรานะครับก็ใช้ทักษะความพลิ้วเหมือนเดิมสามารถหลบได้นะครับแต่ปรากฏว่านะครับมีรถไฟหนึ่งคันเลยนะครับพุ่งมาโจมตีเข้าใส่โกคูนะครับโกคูเนี่ยแหมก็เหมือนกับสไปเดอร์แมนเลยนะครับพยายามหยุดรถไฟนั้นแต่พอหยุดไม่ได้นะครับโกคูก็เลยขึ้นไปบนรถไฟนะครับเพื่อจะต่อสู้กับเจ้าแก๊สต่อแก๊สนะครับเมื่ออยู่เบื้องหน้าโกคูก็บอกโกคูแหละครับว่าขอบคุณละกันที่แกเนี่ยช่วยมาเล่นกับของเล่นใหม่ของฉันฉันเนี่ยต้องการจะ test พลังใหม่ของฉันพอดีแต่ฉันต้องบอกก่อนละกันที่ฉันต่อสู้กับแกนั้นน่ะฉันเนี่ยไม่ได้อยากจะฆ่าแกหรอกไหนแกลองโชว์ความแข็งแกร่งของแกหน่อยสิฉันอยากจะรู้เหมือนกันว่าแกที่เป็นลูกชายของไอ้เจ้าชาวไซย่านั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหนโกคูไม่ได้ยินแบบนั้นก็รับคำท้าในทันทีนะครับรีบพุ่งเข้าไปนะครับต่อยใส่เจ้าแก๊สเจ้าแก๊สนั้นสามารถหลบทุกการโจมตีของโกคูได้นะครับโกคูของเรานั้นเร็วไม่พอเจ้าแก๊สเลยสวนกลับนะครับโดยการที่ต่อยเข้าไปนะครับที่บริเวณท้องของโกคูอย่างเต็มแรงโกคูก็พยายามต่อยสวนกลับไปนะครับแต่เจ้าแก๊สนั้นก็สามารถจับที่คอของโกคูได้แก๊สนะครับก็พูดกับโกคูเลยครับว่าทำไมกันฉันเนี่ยไม่เห็นถึงแววตาของการที่อยากจะสู้ในตัวของแกเลยโกคูเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยผลักเจ้าแก๊สนะครับลอยขึ้นไปเหนือฟ้านะครับและพยายามจะยิงพลังเข้าใส่แต่เจ้าแก๊สนั้นได้เสกรถไฟอีกลำหนึ่งขึ้นมาพุ่งชนนะครับในตัวของโกคู แก๊สนะครับก็เลยพูดกับโกคูแหละครับว่าตอนที่เขานั้นต่อสู้กับพ่อของโกคูนะครับดูเหมือนว่าพ่อของโกคูอย่างบาดักนั้นจะเตรียมใจนะครับที่จะพร้อมตายทุกเมื่อในการต่อสู้มากกว่าในตัวของโกคูโกคูเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยพุ่งต่อยใส่เจ้าแก๊สนะครับแต่แก๊สนั้นก็สามารถหลบได้เจ้าแก๊สนะครับเมื่อเห็นโกคูนะครับที่แบบว่าไม่ค่อยเหมือนกับบาดักสักเท่าไหร่ก็เลยถามว่าแต่ว่าแกเนี่ยใช่ลูกของเจ้านั่นจริง ๆ หรือเปล่าโกคูก็บอกเลยแหละครับว่าเขานั้นเนี่ยความจำเสื่อมตั้งแต่ยังเด็กแล้วเขานั้นไม่มีความทรงจำวัยเด็กเกี่ยวกับพ่อของเขานั้นหลงเหลืออยู่เลยโดยเจ้าแก๊สเมื่อเห็นโกคูก็เลยพูดจาดูถูกโกคูแหละครับว่าสัญชาตญาณดิบเถื่อนนะครับหรือว่าพร้อมจะตายทุกเมื่อของชาวไซย่าที่อยู่ในตัวของโกคูนั้นเนี่ยแทบจะไม่หลงเหลืออยู่เลย หลังจากนั้นโกคูนะครับถูกเจ้าแก๊สเนี่ยทำให้หล่นลงไปในน้ำนะครับและโกคูตอนนี้ก็คือหายใจไม่ได้ใช่ไหมเจ้าแก๊สนะครับก็พยายามรั้งตัวโกคูเอาไว้นะครับแล้วก็บอกเลยแหละครับว่าดูเหมือนว่าแกนั้นเนี่ยจะไม่สามารถหายใจในน้ำได้สินะ มันคงดูน่าสมเพชมากเลย ถ้าหากแกจะตายเนี่ยเพราะว่าหายใจในน้ำไม่ได้แบบนี้โกคูนะครับก็พยายามนะครับจะออกมาจากในน้ำนั้นให้ได้โกคูเห็นท่าไม่ค่อยดีแล้วนะครับจึงยิงพลังสวนกลับไปใส่เจ้าแก๊สแต่ปรากฏว่าเจ้าแก๊สนั้นสามารถรับพลังของโกคูได้ และเอาพลังของโกคูนั้นนะครับยิงสวนกลับไปใส่โกคูเต็มแรงเลยนะครับเรียกได้ว่านะครับโกคูในตอนนี้บาดเจ็บอย่างหนักเลยนะครับกับการที่ถูกพลังของตัวเองนั้นตอบโต้กลับ ส่วนเจ้าแก๊สนั้นนะครับดูเหมือนว่าจะเริ่มรู้แล้วแหละครับโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าฉันรู้แล้วแหละว่าทำไมการพวกแกนั้นเนี่ยถึงฟื้นฟูพลังของตนเองไม่ได้ตลอดเลยในการต่อสู้กับฉัน เหตุการณ์ถูกตัดไปที่ผู้เฒ่ามูเนโตะนะครับที่พยายามฟื้นฟูพลังนะครับของกาโนล่านะครับและโกคูก็เลยรู้เลยแหละครับว่าตอนนี้นะครับกาโนล่านั้นยังไม่ตาย ซึ่งเจ้าแก๊สเห็นแบบนั้นนะครับจึงรีบพุ่งไปเพื่อจะจัดการผู้เฒ่ามูไนโตะนะครับแต่โกคูนั้นนะครับพุ่งไปด้วยความเร็วสูง และทำการนะครับจับตัวนะครับของเจ้าแก๊สเอาไว้ และใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับพานะครับเจ้าแก๊สนะครับไปณสถานที่หนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นสถานที่นะครับที่จากโก้นั้นนะครับก็กำลังแบบว่าช้อปปิ้งอยู่นั่นเองนะครับโดยโกคูนั้นก็คือสัมผัสพลังของจากโก้ที่อยู่ได้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้ ก็เลยพาเจ้าแก๊สมาที่นี่นะครับเพื่อแบบว่าทำการต่อสู้โดยโกคูนะครับก็ทำการขิงกับแก๊สแหละครับว่าเวอร์ชันเคลื่อนย้ายในพริบตาของเขานั้นเหนือกว่าเจ้าแก๊สนะครับเพราะว่าของเขานั้นสามารถเคลื่อนย้ายไปที่ดาวดวงอื่นได้ไกลๆเลย แต่ของแก๊สนั้นนะครับยังใช้แบบว่าใกล้ๆได้เท่านั้น และโกคูก็ขิงแหละครับว่าเคลื่อนย้ายในพริบตาของเขานั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหนก็แข็งแกร่งกว่าโกคูก็เลยโชว์เลยแหละครับโดยเจ้าแก๊สนั้นพยายามต่อยใส่โกคูนะครับโกคูก็ใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาหลบการต่อสู้นั้นได้ตลอดเลยนะครับเรียกได้ว่านะครับเจ้าแก๊สเนี่ยถึงกับอึ้งเลยแหละครับเฮ้ยโกคูมันพริ้วอะไรขนาดนี้ และในท้ายที่สุดนะครับโกคูก็ใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับหายไปจากที่นั่น และก็ทำการทิ้งเจ้าแก๊สเอาไว้นะครับณสถานที่นี้นะครับที่ทางด้านจากโก้อยู่เล่นเอาจากโก้นะครับถึงกับตกใจเลยนะครับเอ้ยอะไรกันวะเนี่ยแต่ดูเหมือนว่านะครับโกคูจะประเมินนะครับเจ้าแก๊สผิดไปหน่อยนะครับเจ้าแก๊สก็บอกเลยแหละครับว่าแกนั้นอย่ามาดูถูกพลังของฉันหลังจากนั้นนะครับเจ้าแก๊สก็เลยใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาหายไปอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเชื่อว่าก็น่าจะเป็นการตามโกคูกลับไปนะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ในตอนที่ 81 นะครับเรียกได้ว่าดุเดือดเลือดพล่านเลยนะครับกับการต่อสู้ใกล้ถึงตอนจบแล้วแหละสำหรับภาคนี้นะครับและเพื่อนๆคิดยังไง ก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับดราก้อนบอลเยอะแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอเดือนมีนานะในช่วงนั้นนะครับเพราะว่าเข้าใกล้นะครับในส่วนของ movie ด้วยนะครับรอในการรับชมได้เลยและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ